บทสรุปกิจกรรม การผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของ Dodoco เรื่องราววิกฤตในเมืองมอนสเตดได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมโก zodasa วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาชมบทสรุปเนื้อเรื่องของกิจกรรม การผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของ Dodoco กันนะครับ โดยเนื้อเรื่องสุดท้ายนี้นะครับจะปรากฏเมื่อผู้เล่นทำการเล่นเกมกระดานครบทั้งหมดแล้วนะครับ น้องคลีเนี่ยเขาจะดีใจมากๆเลยนะ ที่ได้เล่นเกมกระดานนี้กับพวกเรา ส่วนไพมอนก็จะเริ่มสงสัยนะครับ ว่าเนื้อหาของเกมกระดานนี้เนี่ยมีการอ้างอิงเรื่องราวจริงนะครับ มาจากเหตุการณ์ที่ปลาต่างถิ่นมารุกรานหรือเปล่า ในขณะที่กำลังพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาตินะครับลิซ่าก็จะเดินเข้ามาร่วมวงสนทนากับพวกเราด้วยนะลิซ่านะครับเขาก็จะมาชมน้องคลีนะที่ว่ายอมอยู่เล่นอยู่ในเมืองนะครับ เป็นเด็กดีนะ ในระหว่างที่กองอัศวินเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเรื่องปลาต่างถิ่นมารุกราน แล้วก็จะมาบอกข่าวดีกับนักเดินทางด้วย ว่าในตอนนี้นะ กองอัศวินเนี่ยได้ทำการคลี่คลายปัญหาปลาต่างถิ่นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว โดยทำการจับกุมแม่ค้าชาวสุเมรุ มาทำการตักเตือนแล้วก็มาเสียค่าปรับ ส่วนทีมค้นหาแล้วก็ทำลายรังของปลาต่างถิ่นเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะ และยังกล่าวชมน้องคลีด้วยนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยพอตกเย็นก็รีบกลับบ้านไปเอง ไม่ต้องให้มีใครมาคอยตามส่งนะ ส่วนน้องคลีก็จะบอกนะครับ ว่าสาเหตุที่ช่วงนี้น้องรีบกลับบ้าน เพราะว่าน้องเนี่ยกำลังทำของขวัญอยู่นะครับ ก็เลยต้องรีบกลับบ้านเร็วๆ พอพูดถึงของขวัญลิซ่าเองก็มีของขวัญมาเตรียมไว้ให้กับพวกเราเช่นกันนะ ว่าแล้วลิซ่าก็ได้หยิบของขวัญเนี่ยมาส่งให้กับน้องคลีแล้วก็นักเดินทางนะครับ โดยของขวัญที่ลิซ่าให้นั้นก็คือสมุดนิทานเกมกระดานการผจญภัยของ Dodoco นั่นเองนะครับไพมอนเห็นแล้วก็จะตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าเกมกระดานเองมันก็สนุกในตัวของมันอยู่แล้ว ยิ่งมีนิทานมาประกอบเสริมเนื้อเรื่องเข้าไปด้วย ก็ยิ่งให้ความรู้สึกอินเข้าไปอีกนะ ส่วนน้องคลีก็ยื่นของขวัญมาให้นักเดินทางเช่นกันนะครับ ของขวัญนั้นก็คือตุ๊กตา Dodoco คู่กับระเบิดจัมปี้ดัมปี้นะครับ โดยของขวัญทั้งสองเนี่ยก็เพื่อเป็นของที่ระลึกนะ ในช่วงเวลาแห่งความสุขสนุกสนานที่ได้อยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกัน แม้ว่าตัวจะห่างไกลกันนะ แต่เมื่อมองตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็จะรู้สึกว่ามีน้องคลีอยู่ใกล้ๆนั่นเอง และสุดท้ายพวกเราก็จะร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ก็เป็นอันจบเนื้อเรื่องของกิจกรรมนี้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แม้ว่าเนื้อเรื่องจะจบไปแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะ ยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกนิดนึงนะครับ ที่ตัวเกมเนี่ยเหมือนจะบอกใบ้อะไรไว้ให้กับผู้เล่นอย่างพวกเราเนี่ยไว้นิดหน่อยนะ หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตรงหน่วยค้นหารังปลาต่างถิ่นนะครับ หากเราไปคุยกับ NPC อัศวินฟาโบเนีย2คนนี้นะครับ คนที่ทำอุปกรณ์อะไรอะการค้นหารังปลาในระยะไกลนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ค้นหาระยะไกลที่อัลเบโดเขาค้นคว้าอยู่ โดยเจ้าเครื่องมือนี้เนี่ยหากทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสามารถค้นหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของมอนสเตดเลยนะ แล้วก็ยังสามารถทำให้เนี่ยพลธนูอ่ะอย่างเอมเบอร์อย่างเงี้ยเนี่ยสามารถยิงเข้าเป้าหมายได้จากระยะทางที่ไกลไกลมากๆเลยนะ ได้อย่างแม่นยำนะครับ ส่วน NPC อีกคนนึงนะที่คอยดูแลด้านระเบิดนะครับ เขาก็จะได้แนวทางในการผลิตระเบิดที่มีความแรงสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แม้จะยังไม่แรงเท่ากับระเบิดที่น้องคลีใช้อยู่ก็ตามนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยไม่แน่ว่าในอนาคตกองอัศวินฟาโวเนียเนี่ยอาจจะแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์เจ๋งๆ อะไรให้เราดูได้ก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรม การผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของ Dodoco เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ชอบไม่ชอบตรงไหน ไปคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมโก zodasa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บาย